ไม่เราแต่งตัวไปไหนกันเนี่ยไปจินทอดอะนะ
องตาตาองตะหลุมตุมองเจอกันนะคะกำลังจะเดินไปที่แบบว่าร้านจิ๊นทอดแต่
เราสองคน แกฉันอยากกินน้ำเต้าหู้ขอซื้อได้ปะพอดีหนูหนาวมากเลยอยากทานน้ำเต้าหู้ร้อนๆนะคุณพี่
พี่อากาศมันหนาวเมืองไทยมันแบบว่าติดลบอะพี่อากาศหนาวมากคนนี้คือใครพี่รู้เปล่าว่าคนนี้คือใครเพื่อนหนูนะนี่คือน้ำปลาทิพรสฝาสีชมพู
เออ
พี่เป็นโซเดียมน้อยพี่ฉันเลี้ยงเธอคุณพี่เท่าไหร่คะ
เออ
อันนี้ไม่ต้องทอนใช่ไหมคะ
โอ้ย
ว้ายคุณพี่บอกไม่ต้องทอน
เลิศ
ไปกับป้าได้แต่ป้าป้าตกใจนี่เธอไปกลุ่มเดียวกับฉันหรือเปล่าเราสวยกว่า
ไหม เอา
อุ้ย
มาอีกแล้ว
อ้าว มาเถอะไม่เป็นไรอย่าอย่าพุ่งเข้ามาตกใจอุ้ยฉันอยากกินข้าวไข่เจียวอ่ะ
ไม่ อ่ะไม่ได้กินละจินทอด
พี่อันนี้คืออะไรคะ พี่กะเพราหมูสับแล้วมีไข่เจียวไหมอ่ะ
เราเดินมาด้วยกันเธอมายืนตรงนี้ไหม
เดี๋ยวก่อนพี่หนูขอกินหนูอยากหิวหนูหิวอ่ะแต่ฉันพูดจริงนะฉันอยากหยอดน้ำมันหยอดน้ำปลา
น้ำปลา สีชมพู ชมพู
เราเดินมาได้ไกลแล้วยังเจ๊
ห้าสิบเมตรน้องไม่เหนื่อยน้องไม่เหนื่อย
น้องเหนื่อยไหม
น้องไม่เหนื่อยยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยแกบ้านเธอไกลนะพี่ขอกล้วยดิบให้ให้เพื่อนทานหน่อยนะคะอ่ะเจ๊ทานกล้วยดิบหน่อยอ่ะท้องไส้จะได้ไม่ปั่นป่วนป้าหนูเหนื่อยไหมสู้ๆนะป้าหนูนะถ้าหิวน้ำมาทานน้ำปลาก่อนได้นะ
ว้ายรถกระป๋อมาแล
ไปจิ้นท้อดเร็วๆๆกระปอซิงมาก
ว คือตอนนี้ฉันขอสารภาพว่า
ว่า
ฉันอิ่มแล้ว
ไม่ได้พวกเราทุกคนยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมพวกเรา
ไม่แต่เมื่อกี้ข้าวกะเพราอร่อยมากอ่ะไอเรามันเป็นเสื้อสมิงอ่ะ
สมิงอะไรฤาษีค่ะแบบเนี้ย
ตอนนี้อากาศ
อีน้องนั่งตักกูเลยดิ
อย่าว่าน้องน้องเดี๋ยวน้องเสียใจ
นี่นอนนอน
น้องน้องนั่งบนหลุยส์วิตอง
นอนบนนี้นอนบนนี้
ไอ้น้องนอนน้องเหนื่อยน้องเหนื่อยน้องเหนื่อยน้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระซ่ายว้ายเขามาจอดหน้าร้านเลยพี่จอดก่อน
เข้าร้านจอดในร้านไปเลยจ้าจอดในร้านไปเลยคุณพี่จอดก่อนค่ะ
พี่ พี่จอดก่อน
ก็หน้าร้านสุดๆนี่แหละนี่แหละ
แกน้องนอนอยู่อ่ะ
ปลุกปลุกน้องขึ้นมา
ใครมาปลุกน้องตื่นหน่อย
ปลุกน้องขึ้นมา
น้องน้องนอน ว้าย น้องตกอ่ะ
น้องหัว ไปดูกิจการหน่อยสิไม่ได้มาต้องเป็นปีไหนดูซิจะพาเจ้าของร้านมาแล้วทุกคนเข้าไปเลยคุณทุกคน
นี่ทำไมพี่แต่งตัวอย่างนี้พี่มันหนาวอากาศหนาวเดี๋ยวเป็นไข้นะคะ
จ้าไม่ออกทีวีได้ไหม
ออกได้ไหมพี่
ออกได้โอเค
พี่ไม่ได้แอบคบกันเนาะ
หุย
ใครที่แอบคบกันนะคะออกทีวีไม่ได้บอกนะ
อะไรเหลือวางไว้ได้เลยนะจ๊ะ
เกลียดพี่คนนี้
ไม่คือโตเข้าใจ
แกฉันเกลียดพี่ผู้หญิงอะ
นั่งสองฝั่งไม่ใช่นั่งฝั่งเดียวกัน
ฉันไม่ชอบเลยการที่สองคนนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแล้วนั่งฝั่งเดียวกันแล้วพี่ผู้หญิงเขาทำอย่างนี้แก
ทำไง
พี่หนูจะบอกว่าร้านนี้ว้าย
อุ้ยอีน้อง
ตกใจ น้อง
น้องอยากโผล่มา
น้อง น้องโผล่น้องโผล่มาตกใจหมดเลย
เส้นเลือดในสมองจะแตก
พี่สบายดีนะคะ
วันนี้มากับเจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีนะคะคุณพี่คุณพี่แต่งตัวอย่างนี้ไม่กลัวหนาวเหรอคะพี่อากาศเย็นนะคะพี่ดูแลสุขภาพนะคะพี่ขาว้ายน้องมีเพื่อนแล้ว สวัสดีจ้า
ไม่มีสองคน
เธอเพิ่งรู้ว่าน้องมีฝาแฝด
อ่ะขอโทษนะคะพอดีแม่ลืมทานยาเลยเล่นน้ำปลา
สวัสดีจ้า
ค่ะ
นี่น้องน้องต้องหยอด นี่หยอดน้องน้องจะได้มาเจอเนื้อคู่แล้วนี่เจาะไข่เลยเธอแล้วนี่การกินนะเธอนี่จะบอกให้กินอย่างนี้จกนี่ นี่นี่นี่แล้วก็ผักกาดดอง ผักกาดดอง on top original
อืม
standby สตบข้าวเหนียวคำนี้หนูจะกินเพื่อหนูเอง
โอ้โห
ภารกิจของเราวันนี้ตือสนิทเสร็จแล้วจ้าภารกิจของเราคือพาน้องมาหาไข่
กูก็อยากหาไข่
<laughs>